อ่ะพามาดูอีกทีมงานหนึ่งหน่อยครับผม คันนี้ก็ อยู่แถวแถว อ่าบ้านเจ๊ป๊อปนี่แหละครับผมมาจากชัยนาทครับ โอ้ เอา <laughs> โอ้ เจอเขาล้มครับผม แม่ อา ไม่แน่ใจว่าเป็นรถเกี่ยวปีไหนนะทุกคน ไม่มีชื่อครับไม่มีชื่อ ถ่ายมาให้ชมกันครับ เทรลเลอร์ป้ายทะเบียนชัยนาทครับ แต่คล่องอยู่นะคล่องอยู่ ติดสติ๊กเกอร์ว่า อะไร อู่เถื่อนวัยรุ่นชัยนาทครับ บ้านเดียวกันกับเจ๊ป๊อปเลยนะคันนี้ จังหวัดเดียวกันครับ ยังไม่ได้คุยกับเจ้าของรถเลยนะ มาถึงเลยก็ รีวิวกันเลย รถนี่ จะเป็นรถเก่ารถใหม่นี่ ก่อนลงมาอีสานนี่เช็คถึงนี่ไม่ต้องเป็นห่วงครับ เกี่ยวได้ดีทุกคัน เดี๋ยวเดี๋ยว เอา <laughs> เจอกล้องหน่อย เอาไม่เป็นไร ถอย ตั้งลำใหม่ ผ่านมาเจอครับไม่ว่าจะเป็นทีมงานไหน ผมรีวิวหมดครับผม เดี๋ยวมาสอบถามเขาหน่อยว่า รถมาจากไหนนะครับ พี่อยู่แถวไหนวะนี่ครับ ฮะ อยู่อำเภออะไร
ครับ
อยู่อำเภออะไร
อำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาทครับ
อ๋อใกล้ๆกับเจ๊ป๊อปเปล่า
ครับไกลกันนะครับ
ใกล้กันนี่เจ๊ป๊อปเกี่ยวกันเอง
ครับอยู่เนี่ยจะป๊อป
<laughs> อำเภอติ่งเหรอ
สติ๊กเกอร์มาบ้างสติ๊กเกอร์
เอามาเอามาเอามา
เอาจะขอขอสองแผ่นสองพันนะสองพัน
อ๋อสองคันเหรอเอาได้ได้ได้ มาสองคันครับ อำเภออะไรยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะ โอ้ ทีมงานนี้ จอดไม่ได้เลยครับผมต้องลงมาเป่าเครื่องครับ นี่ ป้องกันอันตราย เพราะว่าเครื่องยนต์อยู่กับฝุ่นครับผม อาจจะทำให้เกิดประกายไฟได้ครับ เครื่องอะไรเครื่องอะไร
ฮีโน่
ฮีโน่ ปั๊มอ่ะ
ร้อยเก้าห้า โน่นน่ะเขาแก่
ฮะ
เขาแก่โน่นน่ะเดินโน่นน่ะข้างบนโน่นน่ะ
ปั๊มอะไรเบอร์อะไรยี่สิบสองเหรอ
ครับสาม
ฮะ
สาม
ไดกินยี่สิบสามเหรอ อ๋อ
แก่อยู่ข้างบนนู่นน่ะ
เออ อันนี้มันตู้ทรงไหนอ่ะค่ายไหน
รถต่อเองครับรถอู่
รถต่อเอง
ครับรถอู่
อ๋อนี่ต่อขายไหมเนี่ย
ครับ
รถต่อใช้เอง
ต่อใช้เองนะครับ
อ๋อเท่าแก่ชื่ออะไร
ฮะ
เท่าแก่ชื่ออะไร
เสียแฝดทีมงานเสียแฝดชัยนาทครับ
ทีมงานเสียแฝด
ครับชัยนาท
ชัยนาทอ๋อ นี่แหละครับ การที่เราได้ลงมาพูดคุยกับทีมงาน เราก็ได้ทั้งมิตรภาพได้ทั้ง เอฟ ซี ที่ติดตามช่อง YouTube นะครับผม ช่องเพจ นี่ครับ เสียแฝดเสียแฝด ชัยนาทนะครับผม เสร็จยัง ต่อรุ่นเหรอ หมดยัง อ๋อ
แฝดไปแล้ว
อ๋อ นี่มาแล้วก็ฝากเลยขอสองแผ่น เอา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 
ขอบคุณครับ สองคันพอดี
อีกคันหนึ่งอยู่ไหนอ่ะ
คันเที่ยวอยู่นู่นหน้าบ้านโคกยางอ่ะ
อ๋อ ได้พันไร่ยัง
ครับ
พันไร่ยัง
ได้แล้วได้แล้ว
ใกล้แล้วนะเอา
ครับผม
<laughs> ชื่อแฟด ทีมงานนี้ครับผม ชัยนาท จังหวัดเดียวกันกับเจฟบ๊อบครับผมทีมงานนี้ อยู่ใกล้ๆกันนะครับ รถเกี่ยวต่อเองครับผมต่อเองใช้งานเอง แต่นี้ก็ประหยัดต้นทุนไปเยอะเลยครับผม พอให้แต่สเปคแรงๆครับคล่องครับผม เกี่ยวสวยๆเกี่ยวงามๆ ปากเกี่ยวสามเมตรครับผม ช่วงล่างสิบสอง เอช พี เครื่องยนต์ Hino โจ แปด ซี ครับผมปั๊มไดกินยี่สิบสาม เอาจดเอาจดเอาเลยครับผมนะเอาฝากทีมงานนี้ไว้ด้วยครับผมเสี่ยแฝดจากชัยนาทครับ ลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบายสวัสดีครับ